เดิมแต่ว่าฮังการียังคงต้องการที่จะคงความเป็นมิตรต่อกันกับเยอรมนี โดยในช่วงนี้แนวคิดฮังการีอันยิ่งใหญ่กำลังได้รับความสนับสนุนในหมู่ชาวฮังการี โรมาเนีย ซึ่งเป็นฝ่ายพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและเป็นผู้ชนะสงครามกลับรู้สึกว่าตนจะเป็นฝ่ายที่สูญเสียผลประโยชน์ในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สองจากผลของสนธิสัญญาโมโลตอฟอริบเบนซอฟทำให้โรมาเนียต้องสูญเสียดินแดนทางทิศเหนือให้แก่สหภาพโซเวียตรางวัลเวียนนาครั้งที่สองทำให้โรมาเนียต้องยกแคว้นซานซินวาเนียตอนบนให้แก่ฮังการีและสนธิสัญญาเมืองคราโจวาโรมาเนียต้องยกแคว้นโดบรูจากให้แก่บัลแกเรียในโรมาเนียเองก็มีแนวคิดโรมาเนียอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีเป้าหมายที่จะรวมตัวกับนาซีเยอรมนี บัลแกเรีย ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้สูญเสียดินแดนให้แก่กรีซโรมาเนียและยูโกสลาเวียในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และในสงครามคาบสมุทรบอลข่านครั้งที่สองฟินแลนด์